1-0 2-0 ออก 3-0 4-0 1-4
หลอกสองหลอกสอง
ยังทัน 5-1
โทษทีโทษที
6-3ครับ
เอาครับ
6-3
เป็นไงล่ะยัง เอสีเอายังคู่นั้นน่ะ
เอาเลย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  เอาเลย เดี๋ยวหลังจากนี้ไม่มีแรงนะ โอ้
คือต้องรีบเพราะเดี๋ยวหลังจากนี้จะไม่มีแรง เอ๊ะเมื่อกี้ลูกที่8ใครเอาไปหวาน อ๋อ ควง
6-7
ไปเอาเลยป่ะ มา เขาคุยกัน
8-6หัวจะทิ่มว่ะ 8-6 โอ้ยอม 7
ตีประจำเหรอครับ
ก่อน
แล้วที่ตีหนึ่งที่
ตามมา
ผมตีเยอะ พี่จ้าผมตีนานมากแล้วแต่ว่า หนุ่มยกผมยังบอกเลย ผมตีกับพวกมนชัยสมัยก่อน มนชัยรู้จักไหมครับมนชัย ที่หลอกเก่งๆนะครับขาว หลอกเก่งๆมือหลอกครับ
1 เท่า
กีฬาตรงไหนติดครับ
นี่แหละสูสี
พอดี พี่สาวเรียนจบแล้วก็ไปตี
อ๋อ
ลูกสาว พอเขาเรียนแล้วก็ไปส่งแล้วก็ไปตีกวนกันนะ ลุงก็รู้จัก ย้าย บ้านตอนนี้มันทำทางแถวนั้นอะไปแล้ว รถติด
แถวไหนทำทางครับ
เออพอดีบ้านอยู่แถวพระราม 2กาญจนาภิเษก
เห็นพี่ตีเหมือนตีมานานแล้วเลยนะ ไม่หรอกครับพี่แค่ยกไม้ รออ่ะ
รอ
ผู้หญิงก็ได้เปรียบแล้ว เพราะว่าถ้าพี่ยกไม้รอ คือเราไม่ได้โดนฝึกมาไงครับเราไม่ได้ฝึกไม้เราจะต่ำตลอด แต่ถ้าเรายกรอเนี่ย ลูกเราจะเร็วกว่า step หนึ่งแล้วมันก็จะไปเลย ทางนู้นเราจะตามไม่ทันแล้วถ้าในมวยระดับผู้หญิงไม่เราเนี่ย มันก็จะตามไม่ทัน
ยกไม้รอใช่ไหมคะ
ใช่ที่ยกไม้รอเลยเนี่ยอย่างเห็นพี่ผู้หญิงคนนี้พี่ที่เขาตีเก่งๆเนี่ย ไม่ใช่แต่ถ้าพี่ยกไม้รอเขาจะไม่ทันพี่ เพราะว่าไม้เขาตรงนี้ไม้เขาจะตก ยกไม้รอพี่อยู่หน้าพี่เป็นผู้หญิงพี่ไม่ต้องไหวพี่อยู่หน้าพี่เลือกเอาเลยพี่เลือกเอาเลยว่าพี่จะ ยับทางไหนยับตรงยับข้างยับอะไรเงี้ย ด้วยวัยไงครับ คือแบบอายุมีผลนะผมว่า
0-1
ไม่รู้ผมก็ไม่รู้จักมันผมว่าน่าจะประมาณ30 กว่า 40แล้ว โอ้พี่ลูกจบแล้วพี่ยังไม่แก่เลย
นะ
ผมก็50ลูกผมเพิ่งเรียนป.5 เอง
เกิด151516ใช่ไหมคะอ๋อรุ่นเดียวกัน
ใช่ เนี่ยลูกผมเพิ่งเรียนป.5 เอง
แต่งงานเร็วแล้วมีลูกเร็วนะคะแต่ง 28เองแต่ง27 9
ก็ดีนะ
ก็เลยบอกว่าเออมีลูกสาวเป็นเพื่อนกันเลย
อ๋อมีคนเดียวเหรอครับ ลูกสาวคนลูกชายคนหรือว่าลูกสาว
ลูกสาวสองคน
อ๋อแล้วก็
คนเล็กจบปีนี้แล้วคนโตจบปีที่แล้ว
จบอะไรที่จุฬาครับ
เรียนนิเทศคอมพิวเตอร์
เนี่ยลูกผมคนโตเพิ่งเรียนม.2เอง คนเล็กเรียนป.5
พ่อยังดูหนุ่มอยู่
ใช่แล้วครับเหนื่อยแล้วเหนื่อยมาก
ใช่ละคนโตม.2นี่อาจจะเอ็นเข้าอะไรคะ
เออไม่รู้ครับแต่เราพยายามบิวให้เขาไปหมอ ผมบอกว่าไม่ไปหมอก็ไปคืออะไร
ที่ไปหมอ
ไม่มีฮะผมก็ไม่ได้ทำเพราะผมเป็นคนธรรมดาไม่คือผมบอกเขาเราแค่ให้ข้อคิดเขาแค่ว่า ยุคเขากับยุคเรามันเปลี่ยนแล้ว ผมมองนะเมืองไทยเนี่ย จะมั่นคงเนี่ยในเรื่องของข้าราชการนับต่อจากนี้ไป ไม่รู้ที่เป็นข้าราชการหรือเปล่า
แต่ว่าโอ้ยชอบทำฟรีแลนซ์ชอบทำ
เดี๋ยวนี้ต้องดูเลย ยุค เนี่ย8 ปีเอาตั้งแต่ยุคลุงตู่ ข้าราชการเป็นอาชีพที่สบายสุดเงินเยอะเงินไม่ต่ำแล้วนี่เห็นไหมครับวันจันทร์ขึ้นเงินเดือน ในขณะที่เศรษฐกิจแย่หน่อยคนจะขึ้นเงินเดือน สวัสดิการดีทุกอย่างแล้วก็ประเทศไทยก็จะเป็นอย่างนี้ไปตลอด จะไม่มียุคทองของคำว่า เหมือนยุคพวกเราแบบยุคพ่อแม่เราเนี่ยที่ไม่มีแล้วประเภทแบบเป็นยุคทองยุคนิ่งๆผมว่ามันไม่มีแล้ว ผมก็เลยบอกลูกว่า
คือถ้าน้องหัวเรียนได้พ่อก็
ใช่ผมก็บอกเขาว่าเรียนอะไรก็ได้ขอให้เป็นข้าราชการเถอะผมบอกว่าพ่อไม่มีปัญญาพ่อไม่ได้เป็นคนรวยให้มึงย้ายประเทศได้ ไม่หรอกที่เราวิเคราะห์กันตรงๆประเทศไทยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆช่วง7-8 ปีนี้ ผมว่ามัน ไม่รู้ดิ ผมมองนี้แล้วเศร้านะว่าแบบมันกำลังถอยหลังลงคลองนะ
ใช่ใช่ดูแบบว่าไม่เนาะ
มันลงคลองเลยนะพี่มัน
ตอนนี้เวียดนามนี่นำหน้าเราแล้วนะ
โอ้พี่ ผมบอกให้เลย ของเราอ่ะที่หลังแข่งได้กับอะไรรู้ป่ะติมอร์เลสเต้ประเทศที่เพิ่งเกิดในอาเซียน แล้วพี่ไปแข่งกับใครอ่ะ ฟิลิปปินส์เราก็สู้ไม่ได้อินโดเรายิ่งสู้ไม่ได้สิงคโปร์ไม่ต้องสู้เวียดนามไม่ต้องสู้นะเวียดนามสิงคโปร์ไม่ต้องสู้แล้วพี่ไปสู้ใคร
แล้วเหลือพม่ากับเรา
พม่าไม่ต้องสู้ โลกของเรื่องที่พม่ามันแบบ เรื่องปฏิวัตินี้แล้วก็ไม่รู้อ่ะระบบรัฐบาลมันพื้นฐานนะพี่ มันทิ้งเราไม่เห็นสิ่งเลยนะ เพราะว่าเขาทรัพยากรเยอะคนเขาก็พูดตรงคนพม่านี่มันขยันแล้วมันก็หัวดีแล้วก็ไปมันก็ได้
เราทำคุมแนวคุมหมดเลยนะ
คนไทยเราอ่ะจะคูมีอะไรผมบอกแล้ว7-8 ปีเนี้ยเหมือนหาไม่ได้เรียน
ด้วย
ไม่ใช่หรอก
หนักไม่เอา
ไม่เอามันติดอะไรแบบนี้ คนไทยเราขายแล้วสุดท้ายการเรียนชาญ อย่างลูกชายนี่แม่ก็พยายามยุ มึงเข้าเรียนได้ บอกไม่เอามันไม่ชอบ
ผู้ชายสองคน
คนลูกสาวคน เราก็บิวบอกให้มันมาหาเรื่องบอกมันไม่เอาไม่ชอบนะผมว่า มันเกิดมาในยุคที่แบบเห็นนะมันเห็นว่าคือเด็กแบบที่เห็นนะ ลูกพี่ก็น่าจะเป็นแบบคือเด็กสมัยนี้มันไม่เหมือนรุ่นเรา
คู่กันก่อน
ได้ครับ
มาเลย
เฮียต้องจัดอย่างเงี้ยถูกแล้วเมื่อกี้เฮียให้ผมว่าเฮียจะฆ่าผมใช่ไหม
ต่อวัน ยังไม่ไหวเลยครับ
<laughs> ลูกที่10มาเลย มาที่กระตุ้นหน่อย
เราแล้วผมบอกตรงว่ายุคทองประเทศไทยมันไม่มีแล้วไงพี่ ผมเจอทุกคนนะผมบอกถ้ามีปัญญาเป็นข้าราชการได้นะมึงเป็นเลย อย่ามาหาเรื่องจอเซ็งลี่ทำเอกชนทำธุรกิจ
โอ้ เดี๋ยวให้ติ๊กคู่กับจุดไปเลย ได้ครับ เดี๋ยวความไม่ไหว
แต่ลูกชายผมก็ทำ ไม่มีมันน้อย แต่เรามองแล้วว่า คือเมืองไทยอ่ะ ถ้าคุณเป็นข้าราชการได้ ยังไงก็เขาเลี้ยงคุณจนตาย
ไล่ออกก็ไม่ได้ใช่ไหม โอ้โห
เฮียมีไล่ออกเหรอ
ต้องมีความผิดร้ายแรงมากๆ
นี่ ผมจะพูดเดี๋ยวความผิดร้ายแรงไง อีก3 ปีผู้กำกับโจ้กลับมารับราชการใหม่แล้ว ผู้กำกับโจ้เนี่ยติดสนิทแล้ว
อ๋อ เนี่ยเหรอ
ติดคุกเนี่ยอีก2 ปีจะออกแล้ว
เวรกรรมเลย
ออกแล้วเนี่ย จะออกแล้วเฮียเห็นป่ะ
ใช่
คือถ้าเข้าข้าราชการได้นะเฮีย
หายห่วง
สบายใจ
ผมจะให้ลูกเข้าเลยมาไม่เอา
ตลอดชีวิตเลย
ลูกจบ จบมา
เรา
ไม่เข้าไปเขาชอบกินอะไรทั้งวัน ลูกผมรุ่นเดียวกับลูก ไม่ทั้งกล้องนี่เด็กเกียนนะ นี่โจ ด้วยโจใช่ไหมไม่ใช่เจ โจ รุ่นโจ
โจกล้องใช่ไหมเฮีย
รุ่นแล้วเนี่ย
รุ่นเดียวกัน
รุ่นไอ้ป๋องอ่ะ
รุ่นเดียวกับไอ้ป๋องเนี่ย
ถ้าพูดไอ้ป๋องนี่รู้หมดเลย
ไอ้ป๋องอ่ะ
อ้าวนี่รู้จักเหรอ
ไอ้ป๋องอะรู้จัก
เด็กที่เจียนป่ะอ๋อไอ้ป๋องตัวผีนั่นเหรอ
ไอ้ป๋องรายการผีที่ไม่มีผีมีผีจัดอ่ะ
เดี๋ยวดูคู่บิ๊ก มาเลยคู่นี้ มาเอาเลย จบแล้วใช่ไหมอาร์ต
นี่แหละครับ
เซตแรกเหรอ โอเค โอเคคู่หนึ่งใช่ไหมนก นกเจอ โอเคคู่หนึ่ง
หงายยังใช่ไหม
นกเตรียมตัวนะ
อันนี้เนี่ย ไม่ต่อเขาชนะ ได้ได้ไม่เป็นไรก็ถือว่า เขาชนะบ้างก็ได้เสมอ
อ้าวโหแอดดีโซดาบอกถ้าชนะบ้างก็ได้
เราชนะแล้วยัง ไม่เขาบอกอย่าแพ้ อย่าไปเยอะ
พอใจแล้วใช่ไหม ยังไงก็ไม่แพ้ อ๋อ มีแล้วเหรอ โอเค
เอาไปแล้ว
ได้เรา ก็ยังไม่รู้มือ
โอ้ยถ้าเรารู้มือเหรอไม่รู้มือด้วย
เราก็ไม่รู้มือเขาเงี้ย
เราไม่ใช่ไม่ที่หมอเก๋
เดี๋ยวเติมไฟก่อน อ๋อแหมแรงดี อ่ะเกมพอดีเนาะ นบ
ครับ
แล้วมาชิดหน่อย โอเค